ว้าว อุ้ยคนเยอะอะทำไมคน ไอ้นี่จัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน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  มานี่เดี๋ยวเราช่วย บวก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  มานี่เดี๋ยวเราช่วย ใครอะ มันเหมือนเสียงมันอยู่ทางนี้เลยโอ้โหตรงนู้น โอ้เยอะมาก
No, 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 no.
อุ้ยเราจะ
No, I'm
ช่วยด้วยเพื่อนเราอุตส่าห์ช่วยแต่โอ้ยยังไม่มีใครช่วยเราเลย <coughs> อยู่ไหนกันหมดเนี่ยโอ้โหตรงนี้คือคนเยอะมากเอาหายไปไหนอ่ะ ฮัลโหล โอ้ my god ฉันจะตุยแล้ว เอือเอือ โอเค เอา อันนี้ละกัน ยากเลยเหรอโอ้ ถ้าเป็นเชี่ยวชาญนี่คือต้องระมัดระวังอย่างสูงเลย
อาบน้ำยัง
โอเคมาแล้วอุ้ยอันนี้น่าจะเป็น พวกแบบว่าอันนี้เรา อุ้ยมันอยู่ทางนู้นน่ะ มันอยู่ทางนู้นว้ามาแล้วอย่ามาทางดีนะเพื่อนมาแล้ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ชุบ เห็นไหม เห็นเราไหมถ้าแบบไอเดีย แล้วเพื่อนล่ะ เพื่อนจะมาทางนี้ โอ้โหเยอะมากนู่นไงมันอยู่ตรงนู้นอะ รีบไปรีบไปเอ้า ทำไมเพื่อนไอ้นี่เราจัง ไม่รู้ไม่ไม่รู้จักโอ้อันนี้พิเศษสร้างอะไรเยอะมาก เฮ้ยมันอยู่ทางนู้นอย่าเอาตัวไปเสี่ยงดิ ไม่ระวังครับเล่นเองทำเอง เดี๋ยวดู ดูทางก่อน ว่ามันมีคนมาทางนี้ปะ ผู้แสดงว่ามันอยู่ทางนู้นกันหมดเลย เห็นแล้วเหลี่ยมเหลี่ยมเห็นแล้ว ไอเหลี่ยม เหลี่ยมมากเลยเพื่อน โอ้ my god เฮ้ย เราไอ้นี่โอ้ยเหลี่ยม โอ้ ไปดูดไปดูดไปทางนู้นดีกว่า แม่แม่มาทางนี้ มันไอ้นี่ลงแล้วอ่ะ มันมีคนตุยเยอะแล้ว เหลี่ยมเหลี่ยมมาเลย เหลี่ยม ไอเหลี่ยม มันไม่มีเสียงเพลงด้วยว่ะโอ้เศร้า อ๋อนี่ Fuck you โอเค ไปแล้วเพื่อน ไปไปไป แบกแบกเพื่อนแบก อ้าวตุยเหรอ เนี่ยเออ ทุกคน เฮ้ย โอเค มีแค่นี้แหละ ถ้า วันนี้มีของขวัญบ๊ายบาย
Turn myself into a pickle, Morty.